บทที่ 326 ผู้จัดการเจิงหยิบโทรศัพท์ให้กับหงห้าพร้อมกับพูดว่าท่านหงห้าประธานเฉินถามหาคุณ ท่านหงห้าหยิบโทรศัพท์มาเฉินเจอขายก็ได้ตำหนิทางโทรศัพท์ว่าหงห้านายเป็นอะไรไป นายกล้ามาหาเรื่องในที่ของฉันเลยงั้นเหรอ แถมยังจะตีคนของฉันอีก นายจองหองไปหรือเปล่า หงห้ากล่าวอย่างจริงจังว่าผู้จัดการเฉินไม่ใช่ว่าผมหาเรื่องแต่เป็นหลิวหมิงต่างหาก ที่ทำให้ท่านอาจารย์เย่ต้องขุ่นเคือง แถมผู้จัดการเจิงของพวกคุณยังกล้าช่วยหลิวหมิงสั่งสอนท่านอาจารย์เย่อีก คุณคิดว่าควรทำยังไงดีล่ะ เฉินเจอขายโพล่งถามว่าท่านอาจารย์เย่เย่เฉินท่านอาจารย์เย่น่ะเหรอ ใช่แล้วนอกจากเขาจะมีอาจารย์เย่ไหนอีก หงห้ายิ้ม เฉินเจอข่ายตกใจไปชั่วครู่ ไม่คิดเลยว่าสุนัขของตนจะไปกัดเจ้านายของตัวเอง ดังนั้นเขาจึงรีบพูดทางลัดในทันที หงห้านายเปิดลำโพงที ท่านหงห้าเปิดลำโพงในทันทีก็ได้ยินเสียงคำรามของเฉินเจอข่าย เจิงต้าเฉียนนายมันไอ้นอกคอก ทำไมนายถึงมีตาหามีแววไม่ทำให้อาจารย์เย่ขุ่นเคืองได้ นายไม่อยากมีชีวิตแล้วใช่ไหม เมื่อเจิงต้าเฉียนได้ยินเช่นนั้น ก็ตกใจจนขาทั้งสองข้างสั่นระริก ผู้จัดการเฉินผมไม่รู้ว่าเขาคือท่านอาจารย์เย่ เฉินเจอข่ายดูว่า คราวนี้นายแสหาเรื่องเองนะอย่าหาว่าฉันไม่มีเมตตา เมื่อพูดจบก็พูดว่า หงห้าท่านอาจารย์เย่บอกว่ายังไงบ้างนะ ท่านหงห้าจึงกล่าวว่า สิ่งที่ท่านอาจารย์เย่ได้บอกก็คือให้ไล่เด็กคนนี้ออก จากนั้นให้รีบออกไปจากจินหลิงหากเจอแม้แต่อีกครั้งเดียวก็จะสับให้เละเลย เฉินเจอข่ายเลยพูดในทันทีว่า โอเคงั้นนายช่วยฉันหน่อยได้ไหม ท่านหงห้าตอบกลับอย่างรวดเร็วว่า เชิญผู้จัดการเฉินพูดได้เลย เฉินเจอข่ายกล่าวอย่างเย็นชาว่า ตีมันให้ตายทั้งเป็น ได้เลยครับ ท่านหงห้ายิ้มตอบรับจากนั้นจึงวางสายไป เจิงต้าเฉียนตกใจนั่งลงกับพื้นตกลงชายหนุ่มคนนั้นเป็นใครกันแน่ ทำไมแม้แต่ผู้จัดการทั่วไปเฉินจึงเคารพมากขนาดนี้ เขาทนไม่ไหวจึงต้องรีบคลานเข้าไปหาเย่เฉิน เขาเอาแต่ก้มหัวบนพื้นแล้วขอร้องว่า ท่านอาจารย์เย่ได้โปรดปล่อยผมไปเถอะ ผมอาศัยอยู่ที่จินหลิงตั้งแต่เด็ก พ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนพ้องก็อยู่ที่นี่กันหมด หากไม่สามารถกลับมาได้อีกตลอดชีวิต แล้วผมจะมีชีวิตอยู่ไปทำไม เย่เฉินกล่าวอย่างเย็นชาว่า ในฐานะที่นายเป็นผู้จัดการของชองเซลิเซียน ฉันเชื่อว่าเฉินเจอข่ายคงจะให้เงินนายไม่น้อยเลย เงินเดือนของนายรวมกับโบนัสอย่างน้อยก็คงจะเกิน2 ล้าน ซึ่งมันก็คงทำให้นายมีชีวิตที่ดีในจินหลิง และถือว่าเป็นครอบครัวที่มีรายได้สูงเลยทีเดียว แต่เมื่อกี้นายทำตัวเป็นหมารับใช้ของหลิวหมิง แถมยังเอาเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของชองเซลิเซียนมาช่วยหลิวหมิงเอาชนะแขกคนอื่นอีก เจอแบบนี้ก็ต้องสมน้ำหน้าแล้วล่ะ หลังจากพูดจบเย่เฉินจึงถามอีกครั้งว่า นายคงรู้นะว่านายและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทุกคน ก็เป็นคนที่ชองเซลิเซียนว่าจ้างมาทั้งนั้น ชองเซลิเซียนจ่ายเงินจ้างคนให้มาบริการลูกค้าทุกท่าน นายเองก็ควรปฏิบัติตัวกับลูกค้าทุกคนให้มันเท่าเทียมกัน ทำไมนายถึงตอบสนองความต้องการของหลิวหมิงแค่คนเดียว แถมยังช่วยเขาตีคนอื่นอีกนี่ถือเป็นการรับผิดชอบในหน้าที่ของพนักงานชองเซลิเซียนหรือเปล่า เจิงต้าเฉียนร้องไห้และกล่าวว่า ท่านอาจารย์เย่ ผมจะบอกคุณว่าผมคิดว่าหลิวหมิงมีภูมิหลัง จึงอยากเป็นเพื่อนกับเขาให้มากขึ้น นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงทำแบบนั้น ผมเองก็สับสนอยู่เหมือนกัน เย่เฉินหัวเราะอย่างเย็นชาว่า ผู้ใหญ่ก็ต้องรู้จักชดใช้ให้กับความสับสนของตัวเองทั้งนั้น ท้ายที่สุดเขามองไปที่หงห้าพูดอย่างโกรธเคืองว่า หงห้ายังจะไม่เริ่มอีกเหรอรออะไรกัน บทที่ 327 เมื่อหงห้าเริ่มเห็นเย่เฉินมีอารมณ์โกรธขึ้นเล็กน้อย เขาจึงรีบสั่งลูกน้องด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาว่า ตีมันให้แรง กลุ่มชายฉกรรจ์ก็ได้ยืนล้อมเจิงต้าเฉียน ต่างเตะต่อยจนกระทั่งเขาแทบจะหมดลมหายใจจึงจะหยุดลง เจิงต้าเฉียนนอนอยู่ที่พื้นร้องอยู่ตลอด หงห้ากล่าวว่า ฉันให้เวลานายครึ่งวันในการย้ายออกไปจากจินหลิง ถ้าพรุ่งนี้เช้าฉันยังเห็นแกในจินหลิงอีกแล้วก็ ฉันจะมาเอาชีวิตแกแน่ เจิงต้าเฉียนที่กำลังจะตายสำลักอย่างอ่อนแรงแล้วพูดว่า ท่านห้าท่านสามารถผ่อนผันให้ผมสัก2 วันได้ไหม ให้ผมรักษาอาการบาดเจ็บก่อนค่อยไป ออกไปรักษาตัวเองข้างนอกไป ท่านหงห้าตะโกนอย่างเย็นชา โทรหาครอบครัวของนายซะแล้วเรียกรถพยาบาลมาพานายออกไป เพียงแค่ไม่อยู่ที่จินหลิง ต่อให้นายจะตายที่อื่นก็อย่ามาฝังศพที่นี่เด็ดขาด ไม่อย่างนั้นฉันจะขุดหลุมศพของนายออกมา เถ้ากระดูกของนายจะถูกยกขึ้นมา เจิงต้าเฉียนตกใจราวกับจะเป็นบ้า เขาชักอยู่ที่พื้นเป็นครึ่งค่อนวัน นี่มันโหดเกินไปแล้ว รีบฆ่ามันให้สิ้นซาก ไม่อนุญาตให้กลับมาแม้แต่ขี้เถ้าก็ไม่ให้เอากลับมา ในตอนนี้เองเจิงต้าเฉียนนั้นอยากจะตายเสียจริง แต่มันไม่มีทางอื่นเขารู้ตัวเองดีว่านี่เป็นการลงโทษตัวเขาเองอยู่ เฉินเจอขายให้ตัวเขามารับผิดชอบที่ชองเซลิเซียนสปา เพื่อที่จะได้บริการลูกค้าให้ดี เพื่อให้ถูกใจลูกค้าแต่ละราย จึงให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของชองเซลิเซียนพยายามทุบตีลูกค้าท่านอื่น นี่เป็นการบกพร่องต่อหน้าที่อย่างร้ายแรง ยิ่งไปกว่านั้นยังไปหาเรื่องแขกคนที่เฉินเจอขายนับถือเป็นอย่างมากอีก ไม่โดนเอาชีวิตก็ถือว่ากรุณามากแล้ว ดังนั้นเขาจึงทำได้แค่เพียงหยิบโทรศัพท์ออกมาด้วยท่าทีสั่นระริกโทรหาครอบครัวด้วยน้ำตา ให้คนในครอบครัวเรียกรถพยาบาลไปส่งเขารักษาที่ต่างเมืองที เมื่อเฉินต้าเฉียนถูกตัดสินแล้ว ท่านหงห้าจึงหันไปมองเย่เฉินด้วยรอยยิ้ม คุณเย่ท่านต้องการให้ผมไปเช็คอินด้วยไหมครับ เย่เฉินส่ายหัวและกล่าวว่า ไม่เป็นไรนายจัดการที่นี่ไปเดี๋ยวฉันจะเข้าไปข้างในเอง ท่านหงห้าพยักหน้าอย่างรวดเร็วพร้อมกับพูดว่า งั้นผมไม่ไปนะครับ ถ้าท่านเย่มีอะไรสามารถโทรหาผมได้ตลอดเวลาเลย เย่เฉินพยักหน้าจากนั้นมองไปที่เซียวซูหลานและตงรังหลิน แล้วพูดว่า พวกเราเข้าไปข้างในกันเถอะ สติของตงรังหลินเพิ่งจะกลับมา มองไปที่ดวงตาของเย่เฉินดวงตาที่เต็มไปด้วยความรักและความน่าชื่นชมนี้ ผู้ชายคนนี้ก็เป็นแบบนี้แหละทุกท่าทางอิริยาบถก็ทำให้คนที่รู้สึกปลอดภัยอย่างไม่มีสิ้นสุด ตราบใดที่เขาอยู่เคียงข้างก็จะรู้สึกอุ่นใจ แม้ฟ้าจะถล่มทลายลงมาก็ไม่ต้องกลัว ชองเซลิเซียนสปาเป็นน้ำพุร้อนส่วนตัวสไตล์ญี่ปุ่น ลูกค้าแต่ละท่านก็จะมีห้องส่วนตัวและทางด้านหลังของห้องก็จะมีสนามหญ้าที่ครอบคลุมไปกว่า100ตารางเมตรแถมยังมีบ่อน้ำพุร้อนส่วนตัวอยู่ในสนามหญ้านี้ น้ำในสระน้ำพุร้อนนี้มาจากต้นน้ำของน้ำพุร้อนใต้ดินที่ไหลลงต่อเนื่องเป็นเวลา 24 ชั่วโมงซึ่งนั่นทำให้อุณหภูมิของน้ำนั้นพอเหมาะมากๆเฉินเจอข่ายรู้ว่าเย่เฉินจะมาจึงรีบจัดเตรียมคนของโรงแรมพวกเขาอัปเกรดห้องให้เป็นห้องสวีทชั้นเยี่ยมมีห้องนอนที่ใหญ่โตหรูหราถึง2ห้อง แม้แต่บ่อน้ำพุก็มีขนาดใหญ่กว่าทิวทัศน์ก็สวยกว่าที่อื่นเป็นอย่างมาก เมื่อเข้ามาในห้องเซียวซูหลานและตงรังหลินชมวิวอยู่สักครู่ ความสุขจึงเพิ่มพูนขึ้นทันทีตงรังหลินรีบรบเร้าเซียวซูหลาน ซูหลานรีบไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำแล้วลงไปแช่น้ำคลายความเมื่อยล้ากันเถอะ เซียวซูหลันเองก็มีความสุขเธอพยักหน้าตอบรับอย่างรวดเร็ว เดิมทีเย่เฉินอยากจะมีโอกาสเห็นความงามของภรรยาที่จะเปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำ แต่ไม่คิดเลยว่าสองคนนั้นจะเข้าไปห้องเดียวกัน บทที่ 328 เมื่อเห็นดังนี้เขาก็รู้เลยว่าคงมีแต่สาวสวยสองคนที่จะได้ชื่นชมกันเองเท่านั้น ดังนั้นความหวังของเขาจึงสูญไป ดังนั้นเย่เฉินจึงเดินเข้าไปอีกห้องและเปลี่ยนเป็นกางเกงขาสั้นที่เขาเตรียมมา เนื่องจากเย่เฉินนั้นเปลี่ยนกางเกงอย่างรวดเร็ว เมื่อเขาออกมาจึงยังไม่พบหญิงสาวสองคน เย่เฉินจึงเดินไปที่ลานกว้างแล้วค่อยๆเข้าไปในบ่อน้ำพุร้อนขนาดใหญ่ น้ำอุ่นๆค่อยๆไหลผ่านร่างกายของเขาอย่างช้าๆเย่เฉินอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจออกมายาวๆ หลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงฝีเท้าตามมา เซียวซูหลานและตงรังหลินต่างก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้ว ทั้งสองเดินเข้ามาในลานกว้าง เย่เฉินหันกลับไปมองดวงตาก็สว่างขึ้น ชุดว่ายน้ำที่เซียวซูหลานใส่นั้นค่อนข้างมิดชิดแต่ก็แสดงให้เห็นถึงรูปร่างอันสมบูรณ์แบบของเธอ ขาที่เรียวสวยผิวที่ขาวสว่างทั้งหมดนี้ทำให้ใจของเย่เฉินนั้นรุ่มร้อน และตงรังหลินที่ดูโดดเด่นยิ่งกว่านั้น แม้ว่าหมาหลันจะห้ามไม่ให้เซียวซูหลันใส่บิกินี่ แต่ตงรังหลินนั้นกลับใส่ชุดบิกินี่สีชมพูซะนี่ บิกินี่นี้ปกปิดแค่ส่วนสำคัญแต่โชว์ส่วนอื่นๆ ซึ่งนั่นทำให้ไม่มีใครสามารถมาเทียบรูปร่างเธอได้ รูปร่างของเธอนั้นไม่ได้ด้อยไปกว่าเซียวซูหลัน ต่างสวยงามไม่แพ้กันแต่ด้วยการแต่งกายที่โดดเด่นกว่าทำให้ดูเร่าร้อนมากขึ้นซึ่งนั่นทำให้เซียวซูหลันโดนแย่งซีนไป เมื่อเห็นการจ้องมองที่แปลกประหลาดและดูน่าทึ่งของเย่เฉิน ตงรังหลินยิ้มอย่างมีเสน่ห์ออกมา จากนั้นก็มองดูแววตาของเขาที่เต็มไปด้วยความรัก ดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความใจกล้าและความขี้อาย เย่เฉินมองเห็นสิ่งที่ดูอ่อนโยนนี้ราวกับน้ำ อีกทั้งยังมีแววตาที่ดูร้อนแรง นั่นทำให้หัวใจของเขานั้นเต้นแรงโดยไม่รู้ตัว แต่เขาได้แต่เพียงแสร้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้และรีบถอนสายตาอย่างรวดเร็ว เพราะหนึ่งเกรงว่าจะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ และในใต้น้ำนั้นได้แสดงให้เห็นถึงรูปร่างที่แท้จริงของเธอ อย่างที่สองก็กลัวว่าเซียวซูหลันจะเห็น หญิงทั้งสองบิดเอวอย่างเป็นธรรมชาติ เดินเข้ามาราวกับนางแบบในสายตาของเย่เฉินนั้นมันเป็นเหมือนกับการเดินแบบชุดชั้นในที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียว จากนั้นทั้งสองก็เดินมาถึงด้านข้างของน้ำพุร้อน ก้าวขาที่เรียวขาวทั้งสองข้างลงไปในน้ำ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เซียวซูหลันใส่ชุดว่ายน้ำต่อหน้าสามีของเธอ เธอจึงรู้สึกเขินอายเล็กน้อย ดังนั้นเธอจึงพาตงรังหลินนั่งห่างออกมาจากเย่เฉินประมาณ 2-3 เมตร แล้วคุยเรื่องราวต่างๆกับเพื่อนของเธอ แต่ในใจของตงรังหลินนั้นชัดเจนมากว่าอยู่ที่ตัวของเย่เฉิน หล่อนบางครั้งก็สนใจบางครั้งก็ไม่ได้สนใจในสิ่งที่เซียวซูหลันพูดบ้างก็แอบเหลือบตามองไปที่เย่เฉินอย่างลับๆเป็นพักๆ เพื่อที่เย่เฉินจะไม่ต้องให้ภรรยาของเขาเห็น เขาจึงหันหลังให้แล้วหลับตานอนที่บ่อน้ำพุร้อน หญิงสาวสองคนกำลังคุยกันอยู่แต่เนื่องจากการแช่น้ำพุร้อนทำให้ร่างกายได้ผ่อนคลายนั่นจึงทำให้ทั้งคู่เกิดอาการง่วงขึ้นมาเล็กน้อย เซียวซูหลันช่วงนี้จะรู้สึกเหนื่อยง่ายมากๆ อาจจะเป็นเพราะมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายไปหมด แถมบริษัทก็เพิ่งเปิดใหม่ มีงานยุ่งวุ่นวายนั่นจึงทำให้เธอรู้สึกหมดแรง อีกทั้งในเวลานี้น้ำพุร้อนก็ได้โอบล้อมรอบกายเธอ ทำให้รู้สึกเหนื่อยอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ไม่นานนักเธอก็รู้สึกง่วงนอน จากนั้น10 นาทีต่อมาเธอใช้ผ้าขนหนูริมที่อยู่บ่อน้ำพุร้อน มาปูไว้ด้านข้างแล้วค่อยๆหลับไป ส่วนเย่เฉินในขณะนี้ก็กำลังนอนหลับตาพักผ่อนอยู่ จากนั้นร่างกายก็รับรู้ได้ถึงการเคลื่อนไหวของน้ำที่เข้ามา เขาจึงลืมตาขึ้นเห็นร่างกายที่ขาวและนิ่มนวลของตงรังหลินมาอยู่ข้างกายของเขาแล้ว เย่เฉินกำลังจะพูดออกมาแต่ตงรังหลินกลับยื่นนิ้วออกมาปิดปากของเขาเอาไว้ พร้อมกับกระซิบว่าเซียวซูหลานหลับไปแล้วอย่าปลุกให้เธอตื่นสิ เย่เฉินมองไปที่เซียวซูหลันพอแน่ใจว่าเธอหลับไปแล้วจริงๆก็ถอนหายใจออกมาและพูดด้วยเสียงต่ำว่าพวกเราไม่ควรสนิทชิดเชื้อกันขนาดนี้โดยเฉพาะตอนที่อยู่ต่อหน้าเซียวซูหลัน ซูหลันหลับไปแล้ว ตงรังหลินยิ้มและพูดอย่างมีเลศนัยว่าฉันก็แค่อยากขอบคุณคุณเท่านั้นเองเรื่องเมื่อกี้ที่เกิดขึ้นคุณได้ช่วยชีวิตคนไว้อีกแล้ว บทที่329เผื่อเผชิญหน้ากับคำสารภาพของตงรังหลินเย่เฉินก็พูดอย่างเฉยเมยกลับไปว่าไปพบคนเลวพอดิบพอดีนะก็แค่จัดการให้เป็นระเบียบเธออย่าเก็บไปคิดเลย ตงรังหลินกล่าวอย่างจริงจังว่าถ้าอย่างนั้นก็รู้สึกขอบคุณนายเป็นมากๆเลย ท้ายสุดตงรังหลินก็เขยิบไปนั่งข้างเย่เฉินยื่นมือออกมากอดแขนของเย่เฉินไว้ในอ้อมแขนของเธอ ทั้งสองสวมเสื้อผ้านุ่งน้อยห่มน้อยแขนของเย่เฉินก็สัมผัสได้ถึงผิวอันเนียนนุ่มในทันที ร่างกายของเย่เฉินรู้สึกตึงเครียดทันทีรีบพูดออกไปว่ารังหลินอย่าทำแบบนี้เดี๋ยวซูหลันเห็นเข้า ตงรังหลินยิ้มออกมาแล้วพูดว่างั้นถ้าซูหลันไม่เห็นก็แปลว่าทำได้งั้นสิ ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้นเย่เฉินกล่าวอย่างช่วยไม่ได้ ตงรังหลินกอดแน่นขึ้นกว่าเดิมพร้อมกับพูดว่า ก็ฉันอยากกอดถ้าซูหลันเห็นก็จะดีมากจากนั้นพวกนายก็จะหย่ากันแบบนี้นายก็จะได้มาคบกับฉันได้ไง เย่เฉินถามอย่างชอบธรรมว่าเธอทำแบบนี้ได้ยังไงกัน เธอเป็นเพื่อนสนิทของซูหลันนะ ตงรังหลินก็ตอบอย่างจริงจังว่าฉันรู้ว่าคุณกับซูหลันไม่ได้แต่งงานกันเพราะความรัก แต่แต่งเพราะปู่ของหล่อนให้ทำ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอยอมแต่งงานกับคุณ และฉันก็รู้ด้วยว่าพวกคุณสองคนไม่ได้มีอะไรคืบหน้าทั้งนั้นไม่มีความสัมพันธ์เชิงสามีภรรยากัน เมื่อพูดถึงตรงนี้ตงรังหลินก็อดพูดด้วยอารมณ์ไม่ได้ว่าไหนๆพวกคุณก็ไม่มีอะไรที่เป็นสามีภรรยากันจริงๆแล้ว ทำไมถึงยังยื้ออีกฝ่ายอยู่ได้ รีบๆหย่าแล้วไปตามหารักแท้ของตัวเองกันได้แล้ว มันไม่ดีกว่าเหรอ มันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาใครทั้งนั้น เย่เฉินโบกมือไปมาความรู้สึกที่ฉันมีต่อซูหลันเธอไม่เข้าใจหรอก ตงรังลินถามงั้นความรู้สึกที่ฉันมีให้คุณล่ะคุณเข้าใจไหม เย่เฉินพยักหน้าแล้วพูดอย่างจริงจังว่าฉันเข้าใจแต่ฉันตอบรับเธอไม่ได้ขอโทษ ทำไมกันล่ะ ตงรังลินพูดอย่างน้อยใจว่าทำไมคุณถึงยอมแต่งทั้งที่ไม่มีความจริงอะไรทั้งนั้น อีกทั้งยังไม่เต็มใจที่จะปล่อยการแต่งงานนี้ไปแล้วไปตามหารักแท้ล่ะ เย่เฉินกระซิบว่าครั้งที่แล้วฉันก็พูดชัดเจนกับเธอแล้วนะ เราสองคนไม่เหมาะสมกันถึงแม้ว่าฉันกับซูหลันจะหย่ากันพวกเราก็คบกันไม่ได้หรอก ยิ่งไปกว่านั้นฉันไม่มีทางหย่ากับซูหลันแน่นอน เธออย่ามาเสียเวลากับฉันเลยมันไม่มีความหมายอะไรหรอก ตงรังลินตะคอกกลับมาว่าเสียเวลาฉันก็เต็มใจเพราะฉันชอบคุณ เย่เฉินพูดอย่างช่วยไม่ได้ว่าเธอนี่มันโง่จริงๆ แทนที่จะมาเสียเวลากับฉันไปคบหากับผู้ชายที่ยังไม่แต่งงานที่ยังไม่มีแฟนไม่ดีกว่าเหรอ ดวงตากลมโตของตงรังหลินนั้นมีน้ำปกคลุมอยู่ เธอสำลักน้ำลายแล้วพูดว่า เย่เฉินทั้งหัวใจของฉันมีแต่คุณ ตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณช่วยฉันไว้ ฉันก็ตกหลุมรักคุณเข้าให้แล้ว หลังจากผ่านหลายสิ่งอย่างมาจนถึงตอนนี้ ฉันก็เริ่มรักคุณมากขึ้นจนโงหัวไม่ขึ้นแล้ว ขณะที่พูดใบหน้าของเธอก็แดงระเรื่อ พูดอย่างจริงจังว่า เมื่อคืนฉันฝันถึงคุณด้วย ฝันถึงฉันเหรอ เย่เฉินถามด้วยความประหลาดใจ ฝันว่าอะไรงั้นเหรอ ตงรังลินกล่าวว่า ฉันฝันว่านายกับฉันกลับไปตระกูลตง พวกเราแต่งงานกันจากนั้น จากนั้นอะไร เย่เฉินถาม ตงรังลินหน้าแดงและพูดพึมพำว่า จากนั้นฉันก็มีลูกชายตัวอ้วนน่ารัก เย่เฉินเม้มปากและกล่าวว่า ความฝันนั้นตรงข้ามกันกับความจริง ตงรังลินกล่าวในทันทีว่า หรือจะมีลูกสาวก็ได้นะฉันก็ชอบเหมือนกัน เมื่อเห็นท่าทีที่จริงจังของตงรังลิน เย่เฉินปวดหัวเสียจริง เย่เฉินจึงต้องตอบย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า รังลินพวกเราเป็นแบบนั้นไม่ได้จริงๆ เธอไม่เคยเข้าใจฉันเลย ดวงตาของตงรังลินนั้นดูขุ่นมัวเล็กน้อยและพูดว่า เข้าใจก็ค่อยเข้าใจก็ได้ ถึงแม้ว่าคุณกับซูหลันจะไม่หย่ากันก็ไม่เป็นไรฉันจะแอบรักคุณต่อไปแอบรักคุณไปตลอดชีวิตของฉันฉันเต็มใจ บทที่330เย่เฉินพูดอะไรไม่ออกสิ่งที่ตงรังลินได้พูดออกมานั้น คือการที่เธอเต็มใจยอมทำเพื่อคนรักงั้นเหรอ แต่เรื่องแบบนี้เขาจะไปรับปากได้ยังไงกัน ก่อนอื่นเลยเขานั้นจริงใจกับเซียวซูหลัน ตอนนั้นที่ปู่ของเธอให้แต่งงาน แม้ว่าตอนนั้นเธอจะไม่เต็มใจเป็นอย่างมาก แต่ท้ายที่สุดเธอก็ตอบตกลงไป และแม้ว่าทุกคนในครอบครัวจะหัวเราะเยาะหรือถักถางตนเองเท่าไหร่ แต่เซียวซูหลันก็ไม่เคยที่จะดูถูกตัวเองเลย ยิ่งไปกว่านั้นหลังจากที่คุณป้าหลี่ป่วยและเข้าไปที่สถานสังคมสงเคราะห์แล้ว เธอก็ใช้ชีวิตอย่างสมถะภายใต้หมาหลัน ยืมเงินให้ตัวเองอีกทั้งยังไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับคุณป้าหลี่อีก เย่เฉินจะไม่มีวันลืมความเมตตานี้ แล้วเขาจะไปตอบตกลงให้ตงรังลินมาเป็นคนรักของเขาได้อย่างไรกัน ในขณะนั้นเองร่างกายของเซียวซูหลันก็ขยับไปมา เย่เฉินนั้นตกใจรีบเอาแขนของเขาออกจากอ้อมกอดของตงรังลินทันที แต่เมื่อตงรังลินมองไปที่เซียวซูหลันและเห็นว่าเธอยังไม่ตื่น จึงใช้จังหวะนี้ยื่นหน้าเข้าไปจูบปากของเย่เฉินและบรรจงจูบลงไปที่ริมฝีปากของเขา การสัมผัสนั้นช่างละเอียดอ่อนเสียจริง สติของเย่เฉินนั้นยังไม่กลับมาตงรังลินนั่นหน้าแดงและได้ว่ายน้ำออกไปแล้ว เย่เฉินเห็นเซียวซูหลันกำลังจะตื่นจึงไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้ เซียวซูหลันบิดเอวและลืมตาขึ้นมาพร้อมกับถอนหายใจอายะแช่น้ำพุร้อนนี่มันสบายจริงๆเลย ความเหนื่อยล้าที่มีช่วงนี้ก็บรรเทาลงไปได้เยอะเลยทีเดียว เมื่อพูดจบเธอก็เห็นหน้าของตงหรังลินนั้นดูแดงๆจึงถามว่าหรังลินน้ำพุร้อนก็ไม่ได้ร้อนลวกขนาดนั้นทำไมเธอหน้าแดงจังเลย ตงหรังลินลูบที่ใบหน้าของเธอ เธอยิ้มแล้วพูดว่าน้ำพุร้อนก็ไม่ร้อนหรอกแต่ด้านข้างของฉันมีสาวสวยอยู่ทั้งคน ฉันเลยรู้สึกร้อนเมื่อเห็นเธอนะ เมื่อพูดจบหล่อนก็ยื่นมือไปที่เซียวซูหลัน เซียวซูหลันนั้นหลบอย่างรวดเร็วตงหรังลินเลยรีบกวักน้ำใส่เธอ ทั้งสองต่างสาดน้ำใส่กันไปมา ร่างของตงรังลินนั้นดูอวบอิ่มมากขึ้นกว่าเดิม บวกกับการเคลื่อนร่างกายไปมาดูเหมือนว่าเย่เฉินนั้นจะวิงเวียนศีรษะซะแล้ว อีกทั้งเซียวซูหลันที่อยู่ด้านข้างก็ไม่ได้น้อยหน้าเลย มันช่างเป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามน่ามองซะเหลือเกิน เย่เฉินรับรู้ได้ถึงความร้อนเผาของร่างกายเขา เพื่อที่จะสงบสติอารมณ์ของเขาเขาจึงดำน้ำลงไปเพื่อที่จะไม่ต้องมองสองสาวนี้อีก ตงรังลินเห็นเช่นนี้จึงจงใจแกล้ง เฮ้เย่เฉินทำไมนายถึงเอาหัวจุ่มน้ำแล้วล่ะ ไม่กลัวสำลักน้ำเหรอ เย่เฉินที่อยู่ในน้ำเป่าฟองออกมา พร้อมกับเงยหน้าขึ้นมาแล้วพูดว่า ฉันแช่เสร็จแล้วพวกเธอสองคนแช่กันไปก่อนเลยเดี๋ยวฉันจะหาเครื่องดื่มมาให้ เซียวซูหลันรับพูดว่า ดีเลยฉันกำลังหิวน้ำอยู่พอดี เย่เฉินฝากเอาโค้กมาให้กระป๋องหนึ่งสิ เย่เฉินพยักหน้า โอเค ตงรังลินเลยพูดอย่างรีบร้อนว่า งั้นฉันขอสไปรท์ใส่น้ำแข็ง โอเค เย่เฉินตอบรับรีบลุกขึ้นออกไปจากน้ำพุร้อนนี่ สาวสวยสองคนนั้นคนหนึ่งคือภรรยาของเขาอีกคนก็คือเพื่อนคนรักของเขา แถมเสื้อผ้าก็ใส่น้อยชิ้นซะจริง กลัวว่าถ้าอยู่นานกว่านี้เขาจะทนไม่ไหวแล้วนะสิ ตอนนี้เซียวซูหลันยังไม่ต้องการจะเป็นสามีภรรยากันแบบแท้จริง ถึงแม้ตงรังลินจะรักตัวเองมาก แต่ตัวเองก็ยอมทำเพื่อสามีคนอื่น นั่นทำให้หล่อนไม่สามารถทำอะไรเธอได้ ดังนั้นสองคนนี้สำหรับเย่เฉินแล้วคือ ได้แต่มองแต่ไม่สามารถจับต้องได้ แบบนี้เห็นมาเยอะแล้วไม่เพียงแต่ทำร้ายร่างกายแต่ยังทำร้ายจิตใจกันอีกด้วย